สวัสดีค่ะ นี่เป็นการดูโดยรวมอาจจะแม่นและไม่แม่นสำหรับบางคนนะคะ ถ้าสนใจดูไพ่ยิปซีส่วนตัวทักไลน์มาได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ นัดเวลาดูไพ่ออนไลน์กันค่ะ คุณอยากบอกรักกับใครสักคนนี่คือช่วงเวลาที่ใช่หรือยัง คุณอยากบอกรักกับใครสักคนนี่คือช่วงเวลาที่ใช่หรือยัง ผู้ที่ชมวิดีโอนี้นะคะ ตั้งสมาธิสื่อถึงไพ่ยิปซีดีๆนะคะ ขอให้ไพ่ออกมาตรงๆแม่นๆด้วยเถิด ขอพระอำนาจแห่งไพ่ยิปซีและครูบาอาจารย์ไพ่ยิปซีให้ไพ่ออกมาตรงๆแม่นๆด้วยเถิด เรามาลุ้นกับไพ่ชุดใหม่กันนะคะ ขอบคุณผู้สนับสนุนค่ะ คุณอยากบอกรักกับใครสักคน นี่คือช่วงเวลาที่ใช่หรือยัง ขอพลังอำนาจแห่งไพ่ยิปซีและพลังอำนาจครูบาอาจารย์ไพ่ยิปซีให้ไพ่ออกมาตรงๆแม่นๆด้วยเถิด คุณอยากบอกรักกับใครสักคนนี่คือช่วงเวลาที่ใช่หรือยัง อันนี้เดี๋ยวเราวางไพ่ยิปซีก่อนนะคะ แล้วเรามาดูไพ่ True Love กันค่ะ อันนี้เป็นไพ่ True Love ค่ะ คุณอยากบอกรักกับใครสักคนนี่คือช่วงเวลาที่ใช่หรือยัง ความเป็นผู้หญิงอันบิดเบี้ยว หญิงศักดิ์สิทธิ์ ความเป็นผู้หญิง บิดเบี้ยวก็คือว่าเราเป็นหญิงที่ยังไม่สมบูรณ์นะคะ แต่ทุกคนก็ปรับปรุงปรับเปลี่ยนได้ให้มันดีนะคะ แล้วก็หญิงอันศักดิ์สิทธิ์นะคือว่า perfect perfect และแต่มันอาจจะมีข้อบกพร่องบ้าง คุณก็ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยนะ วุฒิภาวะด้วยนิสัยด้วยอารมณ์ด้วยเนาะ ถ้าใจเย็นๆความรักมันก็จะรุ่งเรืองนะคะ นี่ค่ะคือ True Love นะคะ ทุกคนมีรักได้บอกรักได้นะคะ แล้วเรามาแปลไพ่ยิปซีกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ยิปซีชุดใหม่กันนะคะ ถ้าคุณอยากบอกรักใครสักคนนะคะ นี่ก็ เป็นอะไรที่ว่ามนุษยสัมมนุษยสัมพันธ์ที่ดีนะคะ แล้วก็ดูแบบอัธยาศัยดีนะคะ บอกรักได้ค่ะ นี่ค่ะ มีมือเทวดาถือไม้เท้านะคะ ก้อนเมฆนะคะ ขาว มีวิ่ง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 อยู่นะคะ พื้นหญ้าพื้นต้นไม้นะคะ สดใสนะคะ มีสีถ้วยนะคะกำลังคุ้นคิดแล้วก็มีมือเทวดาน้อยๆนะคะ ยื่นถ้วยมาให้เป็นกำลังใจแล้วก็ไม่โดดเดี่ยวไม่เหงานะคะ มองในตะเกียงนะคะ กำลังใช้ความคิดใช้สมาธินะคะโดดแดนไปนะคะ คุณอยากบอกรักกับใครสักคนนะคะ เป็นเวลาที่ใช่หรือไม่ คุณบอกรักได้ค่ะ แต่ว่าจะได้ผลลัพธ์ที่ดีหรือไม่ดีนั้นขึ้นอยู่กับตัวคุณ ขึ้นอยู่กับนิสัยคุณนะคะ แล้วก็เจ้ากรรมนายเวรเนี่ยก็อาจจะมีส่วนทำให้เกิดอุปสรรคได้ หากมีเวลาก็สวดมนต์ไหว้พระอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรด้วยนะคะร้ายก็จะกลายเป็นดี หนักก็จะกลายเป็นเบานะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ ช่วยกดไลค์ ช่วยกดติดตาม ช่วยกด Subscribe ให้หมอใน YouTube ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ